ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เขาอยู่ที่ Primus Auto House นะครับ เดี๋ยวจะพาชมรถยนต์สปอร์ตคูเป้นะครับของทาง Mercedes-Benz ที่เรียกได้ว่าเป็น Dream Car ของใครหลายๆคนนะวันนี้ผมอยู่กับตัว Mercedes-AMG C สี่สิบสาม นั่นเองนะฮะราคาค่าตัว สี่ล้านสองแสนสองหมื่น บาท รุ่นนี้บอกเลยว่าเห็นตัวถังอย่างนี้นะฮะตกแต่ง AMG Sport รอบคัน แล้วก็เครื่อง สามพัน bi-turbo ของเขาเนี่ยเร่งศูนย์ถึงร้อยแค่ สี่จุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นเองนะฮะน้องๆซุปเปอร์คาร์เลยและเสียงเนี่ยก็หึ่มมากๆนะเดี๋ยววันนี้จะพาชมรอบคันกันว่ารุ่นนี้น่าสนใจขนาดไหนนะครับเป็น Dream Car ของใครบ้างมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะฮะฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม วันนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปชมรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็น Dream Car ของหลายคน แล้วก็หลายคนเนี่ยที่อยากจะเล่น Mercedes-Benz นะครับแต่เป็นตัวสมรรถนะสูงเนี่ยน่าจะชื่นชอบกัน เพราะว่าราคาจับต้องได้ง่าย ใครที่แบบเฮ้ยอยากจะเริ่มขับ Mercedes-Benz เนี่ย ซีรีส์นี้นะครับถือว่าเป็นทางเลือกแรกนะแล้วก็เป็นตระกูล AMG ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับตัว Mercedes-AMG C สี่สิบสาม โฟร์ แมติก Coupe นะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นตัวสมรรถนะสูงนั่นเองนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมแรงม้าระดับ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเลยนะครับศูนย์ถึงร้อย สี่จุดเจ็ด วินะแล้วก็ top speed เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องบอกเลยว่ารุ่นเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยตัวถังนะอาจจะเหมือนตัว ซี สองร้อย ปกตินะครับแต่การตกแต่งเนี่ยคือ AMG แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยปรับจูนพิเศษนะเดี๋ยวพาชมรอบคันกันว่ารุ่นนี้หรูหราขนาดไหนนะครับนี่ด้านหน้านะฮะโลโก้ Mercedes-Benz สีดำ นี่ที่คุ้นเคยกันนะครับแล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเนี่ยนะเป็นตัวปรับใหม่ของเขานะแต่ตัว Daytime Running Light เนี่ยยังคงเอกลักษณ์ C-Class อยู่คือมีเส้นเดียว อย่างที่ผมบอกทุกคลิปคุณผู้ชมว่า Mercedes-Benz เนี่ยหลักการดูง่ายๆ C-Class จะมี Daylight หนึ่งเส้น E-Class สองเส้น S-Class สามเส้นนะครับก็เรียงลำดับตามความใหญ่ของซีรีส์นั่นเองนะครับชุดโคมไฟหน้าแบบ Multi Beam แอล อี ดี นะฮะแล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ของเขา แอล อี ดี เต็มระบบนะครับซึ่งชุดโคมไฟหน้าของ Mercedes-Benz หลายๆรุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นชุดโคมไฟหน้าที่ค่อนข้างฉลาดเลย แล้วก็การปรับแสงต่างๆเนี่ยละเอียดมากๆนะครับเปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัติ detail ภายในประมาณนี้ นะมีมาหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้ Mercedes-Benz เล็กๆด้วย นี่คือกิมมิคความใส่ใจในการดีไซน์เขานะครับถัดมาในส่วนของกระจังหน้านะฮะเป็นโลโก้ดาวสามแฉกแบบนี้ แล้วก็ คิ้วตรงเนี้ยนะจะเป็นสีแบบสีเงินด้านๆนะออกลุคแบบสปอร์ตสปอร์ตนะ นะครับแล้วก็โลโก้ Mercedes-Benz นะครับดาวสามแฉกขนาดใหญ่นะครับ Badge AMG มีมาให้ นี่นะครับ อันนี้คือแบบมองไกลๆก็รู้แหละเบนซ์นะครับ นี่ อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนะใครที่แบบเริ่มเริ่มแบบเริ่มมีทุนทรัพย์ในการเล่นรถนะครับรถยุโรปเนี่ยหลายคนก็เลือกเบนซ์กันนะครับเรื่องหน้าตาเรื่องดูภูมิฐานก็ว่ากันไป ในส่วนของชิ้นกันชนด้านหน้านะครับมีการเจาะจริงด้วย นะครับนี่ เน้นเป็นครีบรีดอากาศนะครับเนี่ยเวลาคุณขับเร็วๆเนี่ยอากาศจะเข้าตรงนี้แล้วก็ไปออกด้านข้างเนาะ ก็ช่วยเรื่องลดความร้อนของเบรกอะไรต่างๆนะครับนี่ จะมีการตกแต่งด้วยซาตินโครมนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้าครบคันเลยนะแล้วก็ลิ้นตรงนี้ซาตินโครมเหมือนกัน นะช่องดักอากาศด้านล่างนะเป็นริ้วๆแบบนี้ เนาะนี่โดยรวมผมว่าดูกึ่งกึ่งสปอร์ตกึ่งแบบภูมิฐานอะรุ่นเนี้ย นะเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับตัวถังสองประตูเนี่ยจุดเด่นเขาคือฝากระโปรงค่อนข้างยาวนะครับมีเหลี่ยมสันมาชัดเจน นี่แล้วก็นี่คือล้อล้อของ AMG ที่หลาย ๆ รุ่นใช้กันนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์จริงๆนะล้อลวดลายแบบเนี้ยนะมองไกลๆก็รู้เลยว่าเฮ้ยนี่คือ AMG นะครับเป็นแบบ Two Tone Diamond Cut นี่ก้านเป็นแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะฮะซึ่งรุ่นนี้นะครับจะติดตั้งยาง สองสองห้า สี่สิบ แซด อาร์ สิบเก้า นะครับดิสเบรกสี่ล้อคาลิปเปอร์เบรกเนี่ย AMG ด้วยนะครับแล้วก็ดิสเบรกเนี่ยมีรูระบายความร้อน ก้านจะยกเล็กๆนะ ยกมานิดๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นพี่ใหญ่อย่างพวก ซี แอล เอส เนี่ยเนี่ย ก้านก็จะยกยกเยอะมากเลยนะครับรีวิวรอบคันไปดูได้นะผมถ่ายไว้แล้วตัว CLS ห้าสิบสาม นะแล้วก็ในส่วนของแก้มข้าง Bi-Turbo โฟร์ Matic นี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับระบบขับเคลื่อนต่างๆแล้วก็ Bi-Turbo นี่คือ สมรรถนะจี๊ดจ๊าดจริงๆนะครับเส้นสายเนี่ย พอแสงลงคุณเห็นผู้ชมเห็นป่ะเส้นสายเนี่ย คมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างนะฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยว นะแล้วก็จะมีกล้องรอบคันนะครับอันนี้คือสีเดียวกันกับตัวรถส่วนตัวโครเมียมตรงนี้จะเป็นแบบด้านๆหน่อยหนึ่งนะเป็นแบบซาตินโครมอะนะรอบเลยนะครับแล้วก็ตัว หลังคานะฮะเป็นตัวซันรูฟมีมาให้นะแล้วก็หลังคาเป็นกระจกแบบนี้เอาจริงจะบอกซันรูฟก็ไม่ใช่ต้องบอกว่าตัว panoramic นะเพราะเกือบจะเต็มหลังคาและเป็นหลังคาแบบนี้เป็นกระจก นะฮะแล้วก็ในส่วนของกระจกด้านหน้านี้คือเอกลักษณ์ของ Mercedes นี่จะมีเขียน Mercedes เห็นไหม นะครับแล้วก็ เรดาร์ต่างๆมีมาครบคันระบบช่วยเหลือการขับขี่แน่นคัน เนาะอันนี้ด้านข้างเดี๋ยวผมลองถอยให้ดู ความเป็นตัวสปอร์ตคูเป้คุณผู้ชมแล้วก็ไซส์เขาไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับเรียกได้ว่าคล่องตัวเลยเส้นสายเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับมือจับเปิดประตูสีเดียวกันกับตัวรถเป็น keyless นะครับเป็นตัว smart key นะครับ keyless and go ของเขาเนี่ย Mercedes-Benz เรียกอย่างนี้นะตกแต่งด้วยสีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็โครเมียมนะเห็นป่ะอย่างที่บอกว่าตัว ตัวขอบนะครับขอบหน้าต่างจะคนละสีกับตัวโครเมียมมันจะแบบด้านๆนิดๆนะก็จะได้ลุคสปอร์ตมากขึ้นนะด้านหลัง อ่าดูล้อกันก่อนก็ได้ล้อจะแตกต่างตรงที่ดิสเบรกนะครับดิสเบรกจะไม่ได้มีรูระบายความร้อนนะครับแล้วก็สเปคยางเนี่ยสองห้าห้า สามห้า แซด อาร์ สิบเก้า นะแต่ลวดลายของล้อเนี่ยเหมือนกันเนาะ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ ผมลองถ่ายด้านข้างให้ดู เห็นป่ะสปอร์ตพอสมควรนะนี่ กระจกเนี่ยเขาจะลาดแบบนี้ความเป็น ตัวถังแบบ สอง ประตูคูเป้ด้านหลังเนี่ยรุ่นนี้จะติดตั้งตัว ducktail มาด้วย มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดโคมไฟท้าย ตามสไตล์ C Coupe แอล อี ดี เต็มระบบ เส้น แอล อี ดี ไกด์อยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยว นะซึ่งเวลาดูกลางคืนเนี่ยสวย มันจะเป็นแบบเส้นวิ่งเนี่ยเป็นตัว model year ใหม่ของเขาด้วยนะครับ แล้วก็แบช ซี สี่สิบสาม นะฮะ และนี่โลโก้ Mercedes-Benz ซึ่งเวลาคุณถอยเนี่ยเขาจะเปิดขึ้นมา จะมีกล้อง ดันได้ นะครับ แล้วก็อันนี้ AMG ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเป็นสมรรถนะสูงเนี่ย มันไม่ใช่ Mercedes-Benz AMG นะ มันคือ Mercedes AMG นะครับ นี่ นี่ด้านหลังเต็มๆ เอกลักษณ์ของตัว AMG นะครับ คือชุดกันชนด้านล่างนะ แทบทุกรุ่นจะดีไซน์ประมาณนี้ คือเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง มี diffuser มาให้ ดุมากนะครับ อันนี้ท่อออกจริงด้วยนะ ท่อออกคู่ซ้ายขวาเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ย diffuser เนี่ย ช่วยเรื่องการรีดอากาศใต้ท้องรถ ดุนะมันเสริมให้รถยนต์เนี่ยยิ่งดุเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ และตรงนี้จะเป็นช่องเจาะหลอก นะ เป็นลวดลายเฉย แต่เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยครบเลยเนี่ย ด้านข้างก็มี ตรงนี้ก็มี สีดำตรงนี้ก็มีนะฮะ อันนี้จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียน อันนี้คือด้านหลังเต็มๆคุณผู้ชม นี่ด้านหลังเต็มๆประมาณนี้ นะ ผมว่าตัว diffuser โคตรสปอร์ตเลย อือฮึ อาทีนี้แหละเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อว่ารุ่นนี้ความเป็นตัวถัง คูเป้สองประตูขึ้นลงสะดวกสบายขนาดไหนนะฮะ นะจุดเด่นของตัวถังแบบคูเป้เนี่ยคือประตูเขามีแค่สองประตูก็จริงนะแต่ประตูเขาจะค่อนข้างยาว นะนี่ ผมถ่ายเบาะให้ดูก่อนแล้วกัน อ่า ในส่วนของรุ่น ซี สี่สิบสาม AMG นะครับเบาะนั่งเนี่ยจะเป็นทรงสปอร์ตพิเศษแล้วก็ส่วนใหญ่การตกแต่งภายในจะเดิน stitching สีแดงนะครับแล้วก็พวกแผงแดชบอร์ดเนี่ยจะตกแต่งด้วยพวกลายคาร์บอน เนาะเสริมความสปอร์ตอันนี้คือเบาะนั่งแบบนี้เลยนะทรงแบบ bucket seat เล็กๆมีปีกมารับ นะฮะนี่ stitching สีแดงเห็นไหม รอบคันเลยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับหนังแท้ที่เป็นหนังปกติสลับกับหนังที่มีรูระบายความร้อนนะก็ช่วยเรื่องการ หมุนเวียนของอากาศทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยหลังไม่เปียกเนาะเนี่ยมีพวกปีกมีอะไรมารับทั้งหมดเลยนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี memory มาให้ด้วยนะครับ memory สามจุดเลย นะเดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูถ่ายให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือแป้นเบรกแป้นคันเร่ง นะครับอ่ะมาดูประตูก่อนนี่ประตูคือเอกลักษณ์ Mercedes-Benz จริง นะเป็นหนังเดิน stitching สีแดงนะครับอันนี้คือชุดลำโพง Burmester นะครับแล้วก็เอกลักษณ์ Mercedes-Benz เบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยจะปรับที่ประตู เนี่ยอันนี้คือสไลด์ เห็นป่ะนี่คือสไลด์ นะนี่คือแผ่นรองนั่งความยืดยาวเห็นนะ อันนี้คือปรับเอน อันนี้ memory สามจุดนะครับแล้วก็เนี่ยจะเป็นหนังเดิน stitching สีแดงหมดเลยนะที่เท้าแขนต่างๆทั้งหมดนะครับมือจับตรงนี้นะเป็นแบบ satin chrome หน่อยนึงนะนี่ตัวปลดล็อกล็อกรถกระจกลงไฟฟ้านะครับ one touch สองบานอันที่อันนี้ที่ปรับกระจกมองข้าง นะแล้วก็อันนี้เปิดฝาท้าย ตรงนี้จะเจาะทะลุนะวางเหรียญไม่ได้วางเหรียญร่วงเลย นะฮะโดยรวมประมาณนี้สำหรับประตู กระจกแบบอันนี้ด้วยนะครับไม่มีขอบไหลขอบนะก็เสริมให้รถยนต์สปอร์ตมากขึ้นเราไปดูภายในกันต่อนะเดี๋ยวผม เซ็ตเบาะถอยลงมาก่อน ว่าเบนซ์ก็จะเป็นอย่างนี้บางคนพอมาลองนั่งครั้งแรกเฮ้ยหาไม่เจอว่าเบาะปรับยังไงนะครับ ในส่วนภายในคุณผู้ชม ตัว ซี สี่สิบสาม ก็คือยกมาจากตัว C Class Coupe นั่นแหละแต่การตกแต่งต่างๆเปลี่ยนใหม่นะครับเพิ่มเติมความสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นเนี่ย stitching แดงนะตัวลายคาร์บอนอะไรต่างๆคือมันจะดูแบบ racing racing แล้วก็พวงมาลัย AMG นะฮะเรามาดูด้านบนก่อน ด้านบนเป็นแผงแดชบอร์ดนะหนังแท้เดิน stitching สีแดง รอบคันเลยคุณผู้ชม นะและตรงนี้จะเป็นแบบ satin chrome นะฮะแล้วก็เก๊ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ นี่ soft close ด้วยนะครับ soft close สวยงามช่องแอร์นี้ปรับแล้วนะตัว model year ใหม่ตรงนี้จะเป็นแบบลายแบบสีเงินด้านๆนะครับรุ่นเก่าจะเป็นแบบ glossy black ดำเงาๆใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนนะครับจอตัวนี้เหมือนเดิม นะฮะรุ่นนี้ก็พวกระบบต่างๆมาครบครันเลยนะครับตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth พอดีตอนนี้ไม่มีกุญแจเปิดให้ดูไม่ได้นะครับแต่ พูดให้ฟังได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth Apple CarPlay ต่างๆได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ช่องแอร์นี้อย่างที่บอกว่า model year ใหม่ดีไซน์ใหม่ นะครับระบบปรับอากาศนะ auto แยกฝั่งซ้ายขวาเนี่ยกด touch อย่างนี้ได้เลยเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มแรงลมแอร์ auto อันนี้เมนู นะครับอันนี้ก็เอกลักษณ์คือ ตัวนาฬิกาอนาล็อก นะนี่คือพวกระบบของรถ นะฮะเนี่ยคือตรงนี้สวยตรงนี้ดูสปอร์ตเลยนะครับเปิดขึ้นมา ที่วางแก้วนะฮะรุ่นนี้มีที่วางแก้วแบบนี้เลยนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเบนซ์หลายๆรุ่นเวลาคุณคิดว่าเฮ้ยใช้ไปนานๆแล้วเหมือนกุญแจคุณแบตอ่อนคุณสตาร์ทไม่ได้คุณเอาตัวกุญแจเนี่ยวางตรงเนี้ย นะคุณจะสตาร์ทได้นะครับมีตัว power outlet มาให้นะครับแล้วก็รุ่นนี้ตรงนี้จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับไม่ได้มีตัว wireless charge นะไม่มีนะครับพอปิดมาปั๊บตรงนี้ command center เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ idling อันนี้กล้องรอบคันนะครับอันนี้เปิดปิดเครื่องเสียงอันนี้ dynamic โหมดการขับขี่ต่างๆ Sport Sport Plus อะไรต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่การใช้งานนะครับปรับช่วงล่างนะ traction และตรงนี้ก็เป็น command center คือคุณหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับคุณกดตรงนี้ก็ได้เนี่ย black ต่างๆอันนี้คือเอกลักษณ์เบนซ์ นะครับแล้วก็ที่เท้าแขนก็เอกลักษณ์เหมือนกันนะเดิน stitching สีแดงเปิดขึ้นมา โบ๊ะนะครับมีตัว ยู เอส บี สองจุดนะครับ Type A แล้วก็มี เอส ดี card box จะไม่ใหญ่มากนะ นะส่วนจอตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นจอ interface ใหม่ด้วยเห็นป่ะเป็นจอดิจิตอลเต็มระบบแล้วนะซึ่งกรอบต่างๆเนี่ยผมดูว่าสปอร์ตเลยนะครับเป็นจออย่างที่คุ้นเคยกันนะครับของเบนซ์เนี่ยรุ่นใหม่ๆจอจะเป็นแบบอย่างนี้ค่อนข้างละเอียดแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่จริงๆเนี่ยหลายๆรุ่นจะเป็นจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับแต่นี่ก็ยังคงเป็นแบบ กรอบเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะแต่ด้านในเป็นดิจิตอลก็แสดงผลพวกมาตรวัดความเร็วนะครับโหมดการขับขี่ต่างๆซึ่งรุ่นเนี้ยครบครัน นะฮะแล้วก็รุ่นนี้นะครับพวกไฟเลี้ยวเนี่ยก็ตามสไตล์รถยุโรปอยู่ด้านซ้ายการปัดน้ำฝนเนี่ยจะอยู่ตรงก้านตรงนี้แทนแล้วด้านขวาล่ะคืออะไรด้านขวาคือเกียร์ เบนซ์เป็นอย่างนี้นะครับด้านขวาไม่ใช่ใบปัดน้ำฝนนะ นะครับด้านขวาคือเกียร์นะเหยียบเบรกดันขึ้นถอยหลัง ดันลงมา N ดันอีกทีนึงเกียร์ D อะไรอย่างนี้นะครับเกียร์ P กดที่หัวอย่างนี้นะครับแล้วก็พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ต เป็น ดี เอ็น เอ ใหม่ของเขานะมี stitching สีแดงตรงเนี้ยเวลาคุณขับเร็วๆคุณจะรู้เลยว่าตอนนี้พวงมาลัยคุณองศาอยู่ที่แบบไหนนะครับองศาไหนแล้วก็พวงมาลัยผมว่า ด้านข้างนี่ก็ตัดเล็กๆด้วยมันไม่ได้กลมอะนะครับ grip ดีมากนะมีรูระบายความร้อนมาให้นะฮะ นะแล้วก็ เป็น touchpad นะ touchpad นี้คือควบคุมจอนี้ touchpad นี้ควบคุมจอนี้เหมือน BlackBerry อ่ะคุณ touch screen อย่างนี้ได้แต๊ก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 อันนี้ระบบล็อกความเร็วนะครับตัว Cruise Control นะอันนี้ปุ่ม Home ปุ่ม Back อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียง Scroll เอานะครับวางสายรับสายก็แล้วแต่กันไปก็แล้วแต่กันไปด้านล่าง เอ เอ็ม จี นะฮะแล้วก็ด้านบน กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับปุ่มมีนะครับปุ่ม เอส โอ เอส ก็พวก ส่งความช่วยเหลือต่างๆเขาจับจากตัว จี พี เอส เวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ที่เก็บแว่น นะที่บังแดดก็เล็กๆแต่มีทั้งไฟมีทั้งกระจกมาให้นะฮะนี่ ทั้งคู่เลย นะที่เก็บแว่นอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับถ้าถามผมนะ แล้วก็อันนี้ตัว sunroof นะครับตัว หลังคาของเขา นี่นะครับเป็น panoramic sunroof นั่นแหละคุณสามารถ ปรับได้ด้วยนะครับเนี่ยคุณกดตรงนี้เอา พอดีแสงมันบังนะครับสไลด์ได้พอดีตอนนี้รถไม่ได้เปิดระบบ <laughs> นะฮะด้านขวาตรงนี้นะครับ ระบบไฟหน้า นะทั้งหมดเลยแล้วก็พวก parking ส่วนเนี้ยคือ belt ด้วยความที่เป็นตัวถังคูเป้นะเวลาคุณขึ้นรถมาเนี่ยบางทีมันหยิบ belt ลำบาก เนี่ยประตูมันยาวใช่ไหม belt สีแดงด้วยนี่ AMG พอปิดโป๊ะ นี่มันไงเขามีก้านมาให้เราก็หยิบ belt มาคาด แค่นั้นเอง นะ belt แดงโหโคตรสปอร์ตเลย นะครับอ่าอันนี้คือทัศนวิสัยภายใน ก็ถ้าถามว่ามันโปร่งมันสบายมันนั่งสบายมันมันก็ไม่ได้กว้างมากเพราะว่ามันเป็นตัวถังคูเป้นะครับแล้วก็มันจะดู look ที่เป็นแบบวัยรุ่นดูสปอร์ตมากกว่าในกระจกมันจะค่อนข้างแบบตีบนิดนึงนะฮะแล้วก็ position การนั่งเนี่ยมันจะแบบจมๆเหมือนเราขับรถสปอร์ตอะนะเดี๋ยวเราพาไปดูสมรรถนะในลำดับถัดไปเบาะด้านหลังนั่งได้ด้วยแต่อาจจะต้องตัวเล็กนิดนึงหรือว่าเป็นเด็กๆเนาะนี่คือกระจกด้านหน้า ทัศนวิสัยประมาณนี้คุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมลองไป ดูเบาะตอนหลังให้ดูนะครับลองนั่งเบาะตอนหลังให้ดู นี่นะครับรุ่นนี้เวลาคุณจะขึ้นเบาะตอนหลังเนี่ยนะครับคุณต้องพับเบาะตอนหน้ามาก่อนนะเดี๋ยวผมปรับนิดนึง นี่ดึงยังไงนะครับมีตัวสลักตรงนี้ พับมาโบ๊ะเนี่ยมันก็จะสไลด์มาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะอันนี้พอดีเขาพับเบาะอยู่ ถ้าเวลาพับเบาะก็จะเป็นอย่างนี้คุณก็วางของได้ทะลุมาจากทรังด้านหลังแต่ถ้าเกิดไม่พับ นี่ หกสิบสี่สิบ นี่คือเบาะด้านหลังนะครับแม้จะเป็นตัวถังคูเป้มีแอร์มาให้ด้วยเห็นป่ะ นะครับมีแอร์มีอะไรมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเพลาของเขายกขึ้นมานะครับเบาะก็ทรงสปอร์ตเลย นะสายสาย belt สีแดงเหมือนกันเดิน stitching สีแดงเหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู นี่ ขึ้นลงไม่ยากนะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้นั่งสบายหรอกพูดตรงๆเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็เบาะเซ็ตใช้งานจริงคุณดูแล้วกัน มันนั่งได้อยู่แต่แค่แบบอึดอัดนะ <laughs> นะฮะแต่ถามว่านั่งแบบ ไม่เกินร้อยโลได้อยู่นะแบบแป๊บๆอะไรเงี้ยอาจจะพักบ่อยหน่อยนึงนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้คุณผู้หญิงตัวเล็กๆหรือว่าเด็กๆสบายนะครับด้านหลังก็จะมีลำโพง Burmester ด้วยนะครับกระจกในแค่นี้เอง นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่า มีช่องแอร์ นะครับมีไฟสองแบนที่จุดด้านหลังมาด้วยแล้วก็มีที่วางแก้วแบบนี้ เนาะ หลักๆโดยรวมประมาณนี้เนี่ยเห็นป่ะพับแค่นี้ก็ได้ อย่างที่บอกว่ารุ่นเนี่ยเขา เน้น performance มากกว่านะครับเพราะว่ามันคือ AMG มันคือ สี่สิบสาม นะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไร ชุบชุบนี่ขึ้นลงก็ไม่ยาก เนี่ยผมถือกล้องอยู่นะขึ้นลงไม่ยากเลย นะฮะ ผมเปิด ห้องเครื่องให้ดู นะครับจุดอ่าจุดสังเกตนิดนึงคุณผู้ชมเวลาคุณจะเปิดห้องเครื่องเบนซ์เนี่ย ไอตัวสลักเนี่ยเขาจะอยู่ลึกนิดนึงนะจะเป็นสีแดงแบบนี้ลึกเลยแหละเนี่ย อืม นี่นะครับสำหรับห้องเครื่องฝาแดงด้วยนะครับ AMG ฝาแดงคือตัว model year ใหม่นะแผ่นปิดกันความร้อนต่างๆครบครันเลยแล้วก็เครื่องแน่นมากๆนะฮะรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ วี หก นะ สามพัน ลิตร bi-turbo นั่นเองนะครับรีดกำลังแรงม้าได้ถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็เขาเคลมมาว่า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยแค่ สี่จุดเจ็ด วินาทีนะครับ top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนเกียร์เนี่ย AMG Speed Shift ที ซี ที นะครับ จี ไนน์ ก็คือเกียร์อัตโนมัติ เก้า speed นั่นเอง นี่เป็นไง แค่ฝาก็หล่อแล้วอะดูดิ นี่คือ AMG นี่คือ สี่สิบสาม ราคาค่าตัว สี่ล้านสองแสนสองหมื่น บาทนะครับ หรูหราหมาเห่า นะ หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะชื่นชอบกัน วันนี้ขอขอบคุณ Primus Auto House ด้วยนะครับ ที่ให้ผมมารีวิว Mercedes-Benz C สี่สิบสาม นะครับ ตัวสปอร์ตนะครับ รุ่นเริ่มต้นของเขา ราคาค่าตัว สี่ล้านสองแสนสองหมื่น บาทนะครับ หวังว่าจะชื่นชอบกันเป็น Dream Car ของใครบ้างนะครับ มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะฮะวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ